ผมแก้ขอแก้ข่าวเพราะผมเพิ่งขึ้นมาเมื่อคืน การที่ว่าเขตแปดเนี่ยที่ที่ข่าวลงไปว่ามีการยิงกันอะไรกันนะครับ มันอย่างนี้นะครับ พวกเจ็ตสกีอ่ะมันเที่ยวไปแข่งเรือกันไปแข่งไปเล่นกันนะครับ มันไม่ได้ไปช่วยคนไม่ได้ไปหยิบของคน เขาก็เลยโกรธบางส่วนนะครับ เพราะผมผมลงไปตั้ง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 แต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เริ่มน้ำท่วมนะครับเอ่อผมแก้ขอแก้ข่าวเพราะผมเพิ่งขึ้นมาเมื่อคืน การที่ว่าเขตแปดเนี่ยที่ที่ข่าวลงไปว่ามีการยิงกันอะไรกันนะครับ มันมันอย่างนี้นะครับ พวกเจ็ตสกีอ่ะมันเที่ยวไปแข่งเรือกันไปแข่งเรือกันไปเล่นกันนะครับ มันไม่ได้ไปช่วยคนไม่ได้ไปหยิบของคน เขาก็เลยบอกมีการยิงจริง ๆอ่ะพวกนี้ไปเที่ยว ขับเล่นกันนะครับ เขาก็เลยโกรธบางส่วนนะครับ ก็เลยจริง ๆ ว่าไม่ได้คนหาดใหญ่ไม่ได้ร้ายอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ประมาณนี้ครับที่ผมลงไปเขาพวกเจ็ตสกีไม่มีใครกล้าลงไปครับ เขตแปดผมก็เลยบอกผมลุยเอง ผมเลยลุยไปก็ไม่มีอะไร ทุกคนก็ยกมือไหว้เอาข้าวไป เอาข้าว โอ้ยกมือไหว้โอ้ยผมไม่มีข้าวกินมาหลายวันแล้ว ทุกคนก็น่ารักทุกคนครับ